ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาสำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานั้น จะเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะมาเช็คกันดูนะคะด้วยการเลือกไพ่ทั้งหมด สี่ กองตุ๊กตา สี่ ตัวนะคะ ว่าจะมีลุ้นคนใหม่ในรูปแบบไหน ลักษณะนิสัยอุปนิสัยใจคอนะคะ หรือว่ารูปร่างนะคะ ลัคนาราศีอะไรยังไงบ้าง และก็นะคะ ข้อความที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณก่อนที่จะเจอตัวเป็นๆนะคะ มาดูกันดีกว่าเนาะ ด้วยการเลือกกองไพ่นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวม อย่าอินมากจนเกินไปนะ ยังไงก็ดูเอาไว้เพื่อเป็นอรรถรสในการรับชมรับฟัง เพื่อจะได้เตรียมลุ้นนะคะว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนแบบที่เราชอบก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาใครกันนะ ไปเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ อย่างแรกเราจะมาดูที่อุปนิสัยใจคอของคนที่เราจะได้พบเจอได้เข้ามาในชีวิตของเรากันก่อน เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะ ชีวิตค่อนข้างจะมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ บางคนอาจจะค่อนข้างจะทำงานหนักหรือว่ามีชีวิตที่ทำงานหนักมาโดยตลอด แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบมัธยัสถ์ประหยัดอดทน เชื่อว่าความขยันความอดทนความหมั่นเพียรจะนำพามาซึ่งความสำเร็จและความมั่งคั่งให้ได้นะคะและเขาเองเป็นคนที่มีความเรียกว่าอาจจะมีโมเมนต์ของการเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมในหัวใจ อาจจะเคยบวชหรือว่ามีความศรัทธาเลื่อมใสในสิ่งไหนแล้ว เขาจะให้ความรู้สึกศรัทธามากๆในสิ่งนั้นเลยนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่หรือว่าใกล้ชิดกับญาติฝ่ายผู้หญิง หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับผู้หญิง หรือว่าการให้เกียรติผู้หญิงในครอบครัวมาเป็นที่หนึ่ง แล้วก็นะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตสบายๆนะคะ ชอบการเฮฮาการให้ความช่วยเหลือผู้คน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับฟังผู้อื่น หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเอื้ออาทรหรือว่าความเข้าสังคมเป็นนักสังคมพอสมควรนะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับรูปร่างลัคนาราศีของคนคนนี้เนี่ย เขานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นพลังงานธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะคะ เรียกได้ว่าเอออาจจะเป็น ลัคนาราศีพิจิกกรกฎมีนพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีความเป็นพลังงานธาตุดินเนี่ยจะไม่ใช่คนสูงโปร่งนะคะ แต่เป็นคนที่แบบล่ำๆหน่อยนึง ถ้าเป็นผู้ชายนะ ส่วนผู้หญิงก็ค่อนข้างจะอวบๆหน่อยนึงค่ะ เนื้อแน่นๆนิดนึงนะ แล้วก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นคล้ำมากนะคะ อาจจะเป็นผิวแทนผิวสองสีหรือไม่ก็ผิวขาว หน้าตาจะคมๆเหมือนแขกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะดูแล้วเป็นคนเหมือนซีเรียสเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เหมือนกับคิดอะไรอยู่ในใจตลอดเวลาค่ะ ส่วนคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาทำอะไรให้กับคุณนะคะ เข้ามาทำให้คุณตกหลุมรักนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่า คนคนนี้ค่ะจะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาด เข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงสีสันในชีวิต อะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ ความรู้สึกลื่นลมอภิรมย์ ความ romantic feeling นะคะ ในชีวิตจะถาโถมเข้ามา ในช่วงเวลาที่ได้เจอกับคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นป๋านิดๆนะคะ อารมณ์แบบเอาดอกไม้มาให้หรือไม่ก็ให้ความสุขความสบายใจแก่คุณมากๆ และส่วนหนึ่งก็ทำให้คุณปวดหัวมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะคุณเองก็รู้สึกอึดอัดใจกับการที่เขา ตั้งอกตั้งใจในการเข้าหาคุณมากซะเหลือเกิน หรือว่าบางทีคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะพยายามกับความสัมพันธ์ หรือว่าพยายามกับการที่จะได้เจอได้เข้าหา อยากผูกมัดคุณอย่างรวดเร็ว มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องราวพวกนี้นะคะ ส่วนข้อความที่เขาอยากจะบอกนั้น ก็เหมือนกับว่านะคะ เขาเองนั้นอยากจะได้รับการให้อภัยนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าเคยไม่เข้าใจอะไรกันมาก่อน ช่วงเวลานี้เหมือนเขาอยากจะได้รับการให้อภัย อยากจะให้คุณเห็นแก่เด็กหรือว่าลูกๆ หรือว่าคนที่เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะมีลูกกันแล้วนะคะ เขาก็อยากจะเหมือนกับเอาลูกมาขอคืนดี ขอให้คุณให้อภัยเห็นใจแล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้กันใหม่นะคะ สำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ย บางครั้งก็มีพลังงานของคนเดิมๆซ้อนทับนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันเคยอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันแล้วมันหายไปนานมากๆนะคะ จนกลับมาอีกทีนึงก็เหมือนเป็นอีกคนนึงไปแล้วอะไรแบบนี้ หรือไม่สำหรับคนที่ได้พลังงานคนใหม่ล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับว่าการเจอกันของคุณกับเขาเนี่ยมันมีบางอย่างที่มันพลิกล็อกและมันไม่เข้าใจกัน และมันทำให้คุณรู้สึกเกลียดขี้หน้ากันไปนะคะ และมันอาจจะมีโมเมนต์ช่วงเวลาที่ได้ปรับความเข้าใจได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน และก็ได้เรียนรู้ความเป็นตัวตนที่แท้จริง เด็กน้อยภายในใจของแต่ละคนนะคะ มันก็เลยทำให้กลับมาดิวกัน แล้วก็กลายเป็นความรักความสัมพันธ์ในที่สุดได้นะคะ และก็นี่ก็คือคำตอบสำหรับคนที่จะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าสมัยก่อนนู้นจนถึงคนใหม่จริงๆเลยนะคะ เพราะมันก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ยังไงก็พยายามอ่านให้ครอบคลุมสำหรับหลายๆสถานะหลายๆคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองในหัวข้อคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะสำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่อุปนิสัยใจคอยังไงนะคะ ก็นะคะเราจะมาส่องกันดูก่อนนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ ขาวผอมสูง หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ อาจจะมีคนเข้ามานิยมชมชอบนะคะ แต่ว่าตัวตนของเขาเองเนี่ยกลับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความทรงจำอันเจ็บปวดฝังใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเคยถูกเก็บไว้เป็นตัวเลือกของใครบางคน และเขาเองก็ยังคงจำฝังใจกับความรู้สึกเจ็บปวดในครั้งนั้น ตัวของเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบในเรื่องของการลงทุน การสร้างรายได้นะคะ หรือว่าการมี connection ในเรื่องของการงาน และเป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้จักการทำงานทำการนะคะ ค่อนข้างจะเก่งและที่สำคัญเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ดูดีอะค่ะ ดูอาจจะถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกได้ว่าพิมพ์นิยมนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงหุ่นก็จะแบบดูดีอะ เออ เป็นหุ่นที่มีความเซ็กซี่ หรือว่าดูเป็นลูกผู้หญิง อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเซ็กซี่แบบเปรี้ยวอะไรอย่างนั้นนะ แต่ดูแบบอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวล จะมีบุคลิกภาพของความเป็นธาตุน้ำอยู่ในตัว แล้วก็อาจจะมีทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นราศีกุมหรือว่าพิจิกกรกฎมีนก็ได้ค่ะ และเขาคนนี้นะคะค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของการวางแผนอนาคต จัดการนะคะ เรื่องการลงทุนทางการเงิน บางคนอาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านหรือทำเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ อาจจะเป็นการเขียนโปรแกรม การทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เขาอาจจะเดินทางค่อนข้างจะบ่อยใช้ชีวิตอยู่บนรถยนต์อะไรประมาณนี้เลยทีเดียว ส่วนเขาเข้ามาทำอะไรให้กับคุณนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเข้ามานะคะ ให้ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณและเข้ามาสร้างความกระชุ่มกระชวย ทำให้คุณรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง และก็นะคะทำให้คุณมีความหวังในชีวิตที่จะได้รับการเติมเต็ม บางคนอาจจะเป็นคู่ทวินเฟลมหรือว่าอาจจะเป็น soulmate กันก็ได้นะคะ ส่วนข้อความจากเขาคนนี้นะคะ เขานะคะอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณอย่างสงบสงบนะคะ อารมณ์แบบว่าอยากจะให้มันมีอะไรบางอย่างที่ได้ไปต่อด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้บางทีความสัมพันธ์ของคุณในช่วงแรกๆเนี่ย มันอาจจะมี passion ที่ไม่ได้มากพอ แต่มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความสุขความสบายใจการได้หัวเราะได้สนุกสนานได้ใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงเวลาหนึ่ง และที่สำคัญอย่าพยายามไปโฟกัสกับสิ่งที่คนอื่นภายนอกนั้น ตัดสินในเรื่องของความเป็นคุณความเป็นเขามากจนเกินไป ให้ฟังเสียงภายในใจของคุณนะคะ แล้วก็ให้ connect กับคู่ของคุณให้มากเข้าไว้นะคะ อย่าพยายามไปฟังเสียงของคนอื่นในเรื่องของการตัดสินนะคะ แล้วก็นะคะพยายามเซนส์ถึงจิตใจจิตใต้สำนึกความรู้สึกให้มากๆคนคนนี้นะคะ การเข้ามาของเขาอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันไม่สอดคล้องกับชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นได้ทำสิ่งใหม่ๆที่มันสอดคล้องมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ บางครั้งช่วงแรกๆอาจจะมีการห่างหายกันไปบ้างนะคะ เพราะว่าแรงดึงดูดของคุณและเขาเนี่ย มันอาจจะยังไม่มากพอสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตามถ้าหากคุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ในความรักความสัมพันธ์ การกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าก็อาจจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ค่ะ แต่จากพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมดนะ แม่หมอคิดว่าการเข้ามาของเขาคนนี้เป็นเหมือนการให้บทเรียนในการสร้างความเปลี่ยนแปลง การตื่นรู้ในชีวิต และทำให้คุณนั้นได้มีโมเมนต์ความรู้สึกเป็นสุขในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะ แต่ยังไงก็ตามเมื่อต้องมีการห่างกันไป หรือเมื่อไรก็ตามที่เขาห่างหายไป สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องกลับมารักตัวเอง และเก็บความทรงจำในครั้งนั้น เฉพาะสิ่งดีๆเอาไว้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะคะ ส่วนอะไรที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คิดซะว่ามันอาจจะมีบทเรียนอะไรบางอย่างที่เขาเข้ามาสอนคุณก็ได้ เพราะว่าการที่หน้าไพ่บอกตรงนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาได้เข้ามาสร้างความทรงจำการเปลี่ยนแปลง และก็พลิกชีวิตของคุณให้มันได้เรียนรู้ในการปรับตัวให้เข้ากับจิตวิญญาณ หรือว่าภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณให้มากขึ้นนะคะ และนี่ก็คือคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ ยังไงก็ตามมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวของคุณจริงๆ สามารถทักทายมาได้ที่ Facebook MinervaTarot ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามในหัวข้อ คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ อย่างแรกก็จะมาเช็คอุปนิสัยใจคอของคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณซะก่อนนะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะกำลังได้เจอกับคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีพลังงานของธาตุลมนะคะ อารมณ์แบบร้อนแรง ว่องไวนะคะ มีความแบบเป็นคนใจร้อนใจเร็ว แล้วก็กล้าเสี่ยงนะคะ กล้าทำอะไรที่อาจจะแตกต่างจากผู้คนทั่วไป เป็นคนขี้เบื่อนะคะ อารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะ ดูเหมือนบางทีเขาก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับอะไรที่เขาชอบ อะไรที่เขาสนใจเนี่ย เขาจะถวิลหานะคะ จะพร้อมที่จะไปหาไปเช้าไปเย็นนะคะ ไปเจอหน้าทุกวันอะไรอย่างนี้ แต่เวลาไหนที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยๆเบื่อๆนะคะ เขาเองก็อาจจะมีแอบห่างหายไปทำอะไรอย่างอื่นที่เขารู้สึกว่าสนใจมากกว่าในช่วงเวลานั้น แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าถ้าถึงเวลาที่เขาชอบ เขาจะให้นะคะ พร้อมเทเปทุกอย่าง และก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ชอบความมีพราวในตัวเองอะค่ะ อยากจะเป็นคนเด่นคนดังในสังคม อยากจะให้ใครมาให้ความรู้สึกรัก รู้สึกให้ความสำคัญ และเขาก็ค่อนข้างจะมีความชอบหว่านเสน่ห์อยู่หน่อยๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้เล็กๆ หรือว่าเออเป็นคนที่สนใจอะไรแล้วก็จะชอบสิ่งนั้น มันก็อารมณ์ของคนเจ้าชู้หน่อยๆอะแหละเนาะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับความสุขใจ ความสำราญ ความสนุกสนานในชีวิตมากกว่ายึดติดกับอะไรที่มันเป็นกรอบประเพณีน่าปวดหัวอะไรพวกนั้นนะคะ แล้วเขาเองก็เป็นคนพลังงานธาตุลมก็จะมีเมถุนตุลกุมนะคะ อารมณ์แบบไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของ The Star นะคะ แน่นอนว่ารูปร่างของเขาก็จะเป็นคนที่ดูดีนะคะ อาจจะสมส่วนแล้วก็ผิวค่อนข้างขาว หรือว่ามีหุ่นที่เรียกว่าทรวดทรงองค์เอวนะคะ ค่อนข้างจะเป๊ะอยู่ อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้ายิมเล่นฟิตเนส หรือว่าฟิตหุ่นอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เอ่อผิวขาวหน้าแบบค่อนข้างจะคมๆ หรือว่าพิมพ์นิยม อารมณ์แบบ สวยหล่อนั่นแหละ ประมาณนั้นนะ จมูกโด่ง ผิวขาวตากลมโตอะไรแบบนี้ แล้วก็นะคะสำหรับ ในเรื่องของรูปร่างของเขาเนี่ย นอกจากนั้นแล้วนะ ยังสามารถที่จะเป็นคนที่มีความผอมบางได้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้บึกบึนเหมือนกับคนที่แบบมีพลังงานธาตุดินนะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนผอมบางผิวขาวสูง อ่า มีพลังงานธาตุดินขึ้นมาด้วยนะคะ ก็จะมี ลัคนาราศีพฤษภกันมังกรได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับสิ่งที่เขานะคะจะ เข้ามาเนี่ย เข้ามาทำอะไรให้กับคุณนะคะ แน่นอนว่าเออด้วยความที่เขามีความหลั่นล้าในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางทีเขาเองอาจจะเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับชีวิตของคุณ แล้วก็สร้างความน่าปวดหัวให้กับชีวิตของคุณได้ทั้งสองอย่างเลยนะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเวลาที่อยู่กับเขาคนนี้ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีความน่าท้าทายในชีวิต อะไรก็ตามนะคะที่เป็นเรื่องน่าเบื่อในชีวิตของคุณจะหมดไปเมื่อเจอคนคนนี้ ชีวิตของคุณจะมีสีสันอย่างน่าประหลาดใจนะคะ และบางทีเขาเองก็จะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณตกอกตกใจได้เช่นเดียวกัน และด้วยความที่เขาเป็นคนที่คาดเดายากแล้วก็มีพลังงานของธาตุลมอยู่ในตัวนะคะ ก็สามวันดีสี่วันไข้เดาใจไม่ถูก ก็เลยทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจเหนื่อยใจกับคนคนนี้อยู่พอสมควรนะคะ ส่วนข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขาบอกว่าแม้เราอาจจะเป็นคนที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างศาสนา แต่ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าเขานั้นอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะ อย่าเพิ่งตัดสินเขาด้วยความที่เขามี character เหมือนคนเจ้าชู้ แต่ขอให้มองภาพรวมในชีวิต แล้วมองให้ลึกลงไปถึงจิตใจที่แท้จริงของเขานะคะ เขาก็หวังว่านะคะ คุณจะเห็นความหลั่นล้า แล้วก็ความสนุกในชีวิตที่จะได้ใช้ร่วมกันกับเขา อย่าเพิ่งคิดเยอะหรือว่าตัดสินใจไปก่อน อย่าเพิ่งตัดเขาออกไปจากช้อยของชีวิต ให้ลองทบทวนแล้วพิจารณาเขาเอาไว้สักนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเอาไว้กับคุณนะคะ และก็เรื่องราวของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ส่วนการตัดสินใจของคุณจะเป็นยังไงนั้น แม่หมอเชื่อว่า เมื่อคุณมีความรักความศรัทธาให้กับตัวของคุณเอง แล้วก็คุณจะสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าคนไหนมาดี คนไหนมาร้าย คนไหนเป็นคนที่ใช่ คนไหนไม่ใช่นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครที่ไม่แน่ใจหรือว่าอยากได้รับคำ guideline ก็ทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อ คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ อย่างแรกเราจะมาเช็คกันก่อนว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยมีลักษณะนิสัยแบบไหนกันนะ คนคนนี้นะคะเป็นนักพัฒนานะคะ เป็นคนที่เริ่มต้นอะไรด้วยตัวของเขาเอง มีไฟในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของการทำงาน การสร้างอนาคต การสร้างรายได้ให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น เขาอาจจะปรารถนาที่จะมีความสุขความสำเร็จในชีวิตทั้งการเงินการงานและก็ความรัก และที่สำคัญเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบทดลองอะไรใหม่ๆในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ ลองผิด ลองถูก ลองนู่น ลองนี่มาตลอด เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะคะ พลังงานของธาตุลม พลังงานของคนที่เป็นราชาดาบ มีความปากแข็งใจแข็ง แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่ เป็นคนที่พยายามในจุดที่เขาสามารถทำได้ แล้วก็ตั้งใจกับชีวิตมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของรูปร่างลัคนาราศี คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนขาวสูงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีพลังงานของชาวมีน ชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ค่อนไปทางธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบตัวสูงมากๆนะคะ หรือว่าเอ่อค่อนข้างจะผอมบางมากๆ แล้วก็ผิวขาวหรือไม่ก็ค่อนข้างจะซีดเลยทีเดียวค่ะ หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้ ผอมมากขนาดนั้นก็ดูมีน้ำมีนวลแล้วก็ตัวสูงหุ่นเหมือนกับคนตัวสูงอะค่ะ ดูแล้วมันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนตัวสูงไม่ว่าเขาจะอวบเขาจะผอมเนาะ แล้วก็นะคะสำหรับเรื่องราวนะคะที่เขาจะมา ทำอะไรให้กับคุณนะคะ การเข้ามาของเขาครั้งนี้ เขานะคะจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณชนิดพลิกฝ่ามือนะคะ อะไรก็ตามที่คุณเคยดำรงอยู่ในชีวิตรูปแบบเดิมๆ เมื่อเจอเขาแล้วนะคะ คุณจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเออเหมือนกับ ถ้าหากคุณเคยใช้ชีวิตอยู่อยู่กับบ้านหรือว่าไม่ค่อยได้ไปไหน การเจอเขาครั้งนี้คุณจะได้เดินทาง คุณจะได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่มันแตกต่างไปจากเดิม และคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าการมีเขาอยู่เนี่ยมันทำให้ชีวิตของคุณนั้นฟูฟ่าหรือว่าแตกต่างไปนะคะ เขาอาจจะเข้ามา take care เอาใจใส่ดูแลดี ประหนึ่งเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคุณพ่อที่คอยปกป้องลูกเลยทีเดียวนะคะ และอีกนัยหนึ่งก็คือเขาเองก็จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจได้เหมือนกันกับความดื้อดึงความเป็นราชาดาบในตัวเขา ความเข้มแข็งแล้วก็ความปากแข็งของเขานั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกข้อความอันไหนกันนะที่เขาอยากจะพูดถึงคุณ เขาเองอาจจะมีความคิดว่าคุณนั้นคือรักแท้ของเขานะคะ คุณคือคนที่เข้ามาทำให้เขาได้ตื่นรู้ทางจิตใจทางความรู้สึก ทางการใช้ชีวิตมากขึ้น และก็เหมือนกับเขาเองก็อยากจะผูกมัด อยากจะยึดติดคุณเอาไว้ให้เหนียวแน่นเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าการเข้ามาของเขาคนนี้เนี่ย ถึงแม้จะปากหนักแต่การกระทำชัดเจน และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากได้ยึด หรือว่าได้อยู่ในความสัมพันธ์เดียวกันแล้วแล้วก็ การที่เขาจะปล่อยคุณไปนั้นเป็นเรื่องยากมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งกันและกันมากเกินไป อาจจะทำให้กลายเป็น toxic relationship ก็ได้นะคะ เพราะงั้นขอให้ปรับสมดุลแล้วก็ balance กันให้ดีๆสำหรับการเจอกับคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะร้อนแรงหรือว่ารีบเร่งมากแค่ไหน ขอให้เราเรียนรู้ที่จะค่อยๆสร้างความผูกมัดทีละนิดทีละนิดอย่ารีบกับเขามากจนเกินไปนะคะ เพราะบางครั้งการยึดติดในตัวกันและกันมากจนเกินไป มันอาจจะก่อให้เกิดความเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์ เหมือนที่หน้าไพ่ขึ้นก็ได้ค่ะ ว่าเขาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ กับความปากแข็งแล้วก็ความเป็นราชาดาบของเขา บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดสินแล้วก็ชอบ control ควบคุมในความสัมพันธ์ เพราะงั้นก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้กันไปสักนิดหนึ่งนะคะ เวลาที่เจอกับคนคนนี้ ถ้าหากใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าดวงที่เป็นดวงของคุณจริงๆ สามารถทักทายมาได้ที่ Facebook MinervaTarot ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ